เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2วันนี้เรามาถึงตอนที่ 89 กันแล้วนะครับ ทุกคนที่มีชื่อตอนว่า ชูฉานเชอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอเรียกตามชื่อเดิมที่ผมเคยเรียกมานะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนตามคนแปลนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอิสาน เดี๋ยวผมจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา ที่ช่วยสนับสนุนลูกอิสานมาโดยตลอดด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เริ่มแข่งขันได้ มาสิ มาลิ้มรสความโกรธแค้นของฉันซะ ไอ้พวกชั่วของสถาบันเช็ค ปืนใหญ่สปริต แยกเพลิงแบบพิเศษ เอ๊ะ รู้สึกผิดปกติฮะ ช่วงเวลาที่ลูกไฟระเบิด มันเบาบางเกินไป เห็นถึงคลื่นน้ำละลอกบนโล่แห่งสงครามทมิฬหรือยังล่ะ ลูกไฟเหมือนถูกหน่วงไว้นิดหน่อย การละลอกคลื่นน้ำได้ขยายเวลาลูกไฟที่ระเบิดให้ช้าลง เท่ากับว่าได้ลดความรุนแรงของลูกไฟลง นั่นก็คือผลของพลังแห่งสงครามทมิฬ โล่กระดองเต่าทมิฬได้วิวัฒนาการกลายเป็นโล่แห่งสงครามทมิฬ ความสามารถทั้งหมดของเขา ล้วนเสริมด้วยความโกรธของพลังแห่งสงครามทมิฬ จนกระทั่งทักษะสปิริต ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ ไม่มีประโยชน์เลยเหรอเนี่ย บัดซบ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าต้านแกไม่อยู่ จงออกมา ตาขาแยกเพลิง อ๋อ ขอบเขตการโจมตีกว้างมากเลย นายหนีไม่พ้นหรอก ความรู้สึกที่มึนหัวไปชั่วครู่นี่คือ เอ๋ เกะกะจริงๆ อ๋อ นี่มันเรื่องอะไรกัน แน่เนี่ย เคลื่อนย้ายหลี่เหยียนมาอยู่ตรงหน้าตัวเอง โดยตรงได้ยังไง เคลื่อนย้ายทมิฬของมันเป็นการสลับตำแหน่งไม่ใช่หรอ นี่ก็คือทักษะสปิริตที่วิวัฒนาการของเคลื่อนย้ายทมิฬ การส่งผ่าน ไปให้พ้น เสริมพลังแห่งสงครามทมิฬการจู่โจมของโล่ทมิฬ สั่นสะเทือนทมิฬกระหน่ำ อะ ลีเหยียนไม่ได้ถูกชนกระเด็นออกนี่นา รู้สึกเหมือนจะถูกดูดเอาไว้ เพราะว่าชานเชอร์ได้ปลดปล่อยสั่นสะเทือนทมิฬในเวลาเดียวกันไง สั่นสะเทือนทมิฬที่วิวัฒนาการแล้ว เอ๊ะชีวิตของลีเหยียนอยู่ในอันตรายกรรมการ พอได้แล้วเธอจะฆ่าเขาหรือยังไง เอ๊ะพละกำลังแข็งแกร่งมาก กระดูกและอวัยวะภายในของลีเหยียนได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างดีที่มาช่วยได้ทันเวลาไม่อย่างนั้นคงถูกฆ่าไปแล้วแน่ๆนายถอยไปซะ การแข่งขัน1-1แพ้คัดออกรอบแรกสถาบันเช็คเป็นฝ่ายชนะ ว้าวเช็คยอดเยี่ยมจริงๆ รอบต่อไป สมาชิกทีมสุริยันจันทราคนที่สอง เฉินอานเตรียมตัวลงสนาม ชนะอย่างเด็ดขาดเรียบร้อยชูชานเชอร์รอจังเลย ชานเชอร์ไอ้โง่นี่นึกไม่ถึงว่ายังฝืนใช้ขวดนมในขณะที่ยังไม่คืนสภาพสปิริตเอ๊ะ รุ่นพี่ชูชานเชอร์แข็งแกร่งมากเลย ไม่ใช่ว่านี่อาจจะทำสกอร์เป็น1-7ได้เลยหรอครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอก การใช้สปิริตโล่แห่งสงครามทมิฬก็คือการใช้พลังชีวิตที่เกินขีดจำกัดชานเชอร์กำลังเดิมพันด้วยชีวิตของตัวเอง แต่พลังที่ระเบิดออกมานี้ประคองได้แค่ระยะเวลาสั้นๆวันที่หลุดพ้นจากสภาวะระเบิดแห่งสงครามทมิฬ กลัวว่าจะเกิดเรื่องที่น่าหวาดกลัวซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ชานเชอร์ เขาทำเพื่อฉันหรอ เขาทำให้ฉันแต่ว่าการแข่งขัน1-1แพ้คัดออกรอบที่สองเริ่มได้ ทีมสุริยันจันทรา เฉินอานลงสนามแล้ว ทีมสุริยันจันทราสู้ๆ ไอ้เลวนึกไม่ถึงว่ามันฆ่าพี่ชายฉันต่อหน้าต่อตาฉัน ฉันต้องแก้แค้นแทนพี่ให้ได้ ฆ่าสมาชิกทีมเช็คทิ้งซะ การแข่งขัน เฉินอานจำไว้อย่าใจร้อนเด็ดขาด พวกเราแบกรับภาระการสละชีวิตไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เริ่มได้ เร็วมากมาถึงก็เป็นการต่อสู้ระยะประชิดเลยเหรอ เป็นสปิริตนกสายฟ้าแลบเหมือนกัน รู้สึกว่าเฉินอานจะเร็วกว่าพี่ชายของเขานะ อาวุธที่เขาใช้เป็น spirit weapon ระยะประชิด บวกกับสปิริตของตัวเขาที่ได้เปรียบกว่าฝ่ายเรา ในการต่อสู้ระยะประชิดกับชานเชอร์ เขามีความได้เปรียบโดยสมบูรณ์ ต้องอย่างนี้สิเฉินอานโจมตีมันให้ตกสนาม แล้วพวกเราก็จะชนะ ตกสนามไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ยังไงก็ไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแบบนั้นหรอก เอ๊ะ ให้ตายสิ เขากำลังทำอะไรนะทำไมถึงเปลี่ยนทิศทางการโจมตีล่ะ แย่แล้ว เขาจะแก้แค้นให้เฉินเฟย ไอ้บ้านี่ ต้องหาจุดอ่อนให้เจอแล้วฆ่ามันให้ได้ ลูกระเบิดสปิริตขนาดจิ๋ว โอกาสมาแล้ว ตายซะเถอะอ๋อจะลงมืองั้นเหรอ แย่แล้ว ไม่นะ พี่ ฉันแก้แค้นให้พี่ได้แล้ว นานๆ ฉันได้ยินแล้วนะ เธอกำลังเป็นห่วงฉันสินะ วางใจเถอะอ๋อแย่แล้ว มันตั้งใจเผยจุดอ่อนออกมา พวกเราหลงกลแล้ว เอ๋ลมหายใจโบราณที่แข็งแกร่งนี่ สายเลือดเทพอสูรงั้นหรอ กรรมการรีบไปช่วยเขาเร็ว พวกเราขอยอมแพ้ หยุดนะอะอะไรกัน นึกไม่ถึงว่าพละกำลังนี้จะทำให้ฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัว ศิษย์พี่ใหญ่นี่เป็นท่าอะไรกัน ทักษะสายเลือดของสปิริตโล่ทมิฬ การเรียกกำลังทมิฬ ตอนที่อยู่ในสภาวะตื่นตัว จะต้องผ่านการบูชายัญชีวิตคนหนึ่งคนมาเรียกกำลังทมิฬ ฉันต้องชนะให้ได้ ลาก่อน บังเกิดกำลังสวรรค์ พลังโบราณแข็งแกร่งจริงๆ เป็นสายเลือดอสูรที่แท้จริงสมกับชื่อเลย สถาบันเช็คเป็นที่ที่มีปริศนาเยอะจริงๆ ฉันอ่านรู้สึกน่ากลัวมากเลย เมื่อกี้เหมือนกับมีภาพของอสูรขนาดใหญ่ตัวหนึ่งออกมา แต่ความสามารถของฉานเชอร์ในตอนนี้สามารถเรียกกำลังทมิฬได้ในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ไม่อย่างนั้นตัวเขา อาจจะใช้พลังถึงขีดสุด จนถึงแก่ชีวิตได้ เพราะแบบนี้ทีมสุริยันจันทราจึงเสียสมาชิกตัวจริงไปอีกหนึ่งคน สมาชิกทีมสุริยันจันทราบ้าคลั่งแล้ว ไอ้ระยำฆ่ามันเพื่อแก้แค้นให้เหล่าพี่น้องของเรา อย่าปล่อยมันไป พวกเขา บุกขึ้นมา โจมตีเปิดฉากบนสนามอย่างรุนแรง ใส่ชูฉานเชอร์ที่หมดสติไปแล้ว ตอนที่ 90 เคล็ดลับนิกายถัง ยา ไอ้ฆาตกร ต้องให้มันชดใช้ด้วยชีวิตแก้แค้นแทนเราพี่น้องของเรา พวกเธอทั้งหมดหยุดนะ ใครก็อย่าคิดมาขวางทางพวกเรา ต้องฆ่ามันให้ได้ ชานเชอร์ อะไรนะการโจมตีของพวกเราทั้งหมดไม่มีผลเลยร่างกายขยับไม่ได้อ๋อนั่นมัน แม้แต่ฉันยังขยับไม่ได้ พลังแบบนี้ คิดจะก่อกบฏงั้นหรอ กฎเกณฑ์ของการแข่งใหญ่สามารถย้อนรอยไปเมื่อหมื่นปีก่อน เพื่อที่จะเปิดเผยพลังที่แท้จริงสมาชิกทีมที่เข้าการแข่งขันจำเป็นต้องแสดงพลังออกมาทั้งหมด เมื่อแสดงความสามารถทั้งหมดไปแล้วใครยังจะสามารถหยุดยั้งได้อีกล่ะ ต้าหลัวเท่าเทีย ผู้อาวุโสทมิฬ คนที่ควบคุมการแข่งขันคือกรรมการ คนก็ตายไปแล้วถ้าพวกเธออยากคิดบัญชีก็ไปหากรรมการซะสิ สมาชิกทีมของฉันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ ถ้าหากใครคิดจะทำร้ายกฎเกณฑ์ที่มีมากกว่าหมื่นปี ก็พุ่งเข้ามาหาคนแก่อย่างฉันได้เลย น่ากลัวมาก แข่งขันต่อไป ขอบอกไว้ก่อนนะใครจะตายฉันไม่สน แต่ถ้าเด็กๆอันเป็นที่รักของฉันตายจากการต่อสู้แล้วก็ ดูเหมือนว่าคงจะไม่มีใครในที่นี้จะสามารถหยุดความบ้าคลั่ง ของคนแก่อย่างฉันได้นะ อาจารย์จะให้มันเป็นแบบนี้งั้นหรอ หุบปากเธอรู้ไหมว่าคนนั้นเป็นใครนั่นคือผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของสถาบันเช็ค น่าจะเป็น เท่าเทียต้าหลัวระดับที่ 98 ถ้าหากเขาบ้าคลั่งแล้วก็ จะสามารถทำให้เมืองแห่งนี้เป็นซากปรักหักพังได้เลย คนของเราตายไปแล้ว ความรับผิดชอบส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรรมการจริงๆ ไม่ช้าก็เร็ว สถาบันจะทวงความยุติธรรมกลับคืนมาเอง แข่งขันต่อไป ครับ บัดซบ ไอ้แก่น่ากลัวนี่ทำไมยังไม่ตายเนี่ย ไม่มีทางเลือก ประสบการณ์อันน่ากลัวที่ไปท้าทายเขาเมื่อ 20 ปีก่อน จนถึงตอนนี้ยังจำได้ดีเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลย ฉันจะไม่ไปก่อกวนเขาอีกแล้ว การแข่งขัน1-1 แพ้คัดออกรอบที่ 3 เตรียมเริ่มได้ สมาชิกทีมทั้งสองฝั่งเชิญลงสนามได้ สมาชิกทีมเช็คที่ลงสนามเปยเปย ท่านเปยเปยฉันรักคุณ สถาบันเช็คสู้สู้เปยเปยหล่อมากเลย ศิษย์พี่ใหญ่ ศิษย์พี่ใหญ่ลงสนามแล้วศิษย์พี่ใหญ่สู้ๆท่าทีของนายเหมือนกับแฟนคลับพวกนั้นเลย สมาชิก ทีมสถาบันสปิริตมาสเตอร์แห่งราชวงศ์สุริยันจันทราที่ลงสนาม มีเจีย เอ๊ะ อุปกรณ์ที่ติดบนตัวเขานั้น สปิริตมาสเตอร์รูปแบบเครื่องจักรโจมตีระยะไกล ไอ้พวกสารเลวเช็ค ฉันจะสั่งสอนพวกแกเอง เซี่ยวหมง อีกเดี๋ยวคงต้องพึ่งเธอแล้วล่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ไม่สู้ดีแล้ว พอไม่ระมัดระวังก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ ที่พ่ายแพ้ทุกรอบ รอบต่อไปเธอลงสนามนะ เพื่อเกียรติของสถาบัน แสดงความสามารถทั้งหมดเถอะนะ ขอร้องละ อาจารย์ หนูไม่อาจ ที่จะตัดสินผลแพ้ชนะทุกรอบได้ แต่หนูจะพยายามเปลี่ยนสถานการณ์ การต่อสู้อย่างเต็มที่ จะไม่ให้สถาบันเช็คได้ใจต่อไปเด็ดขาด เชอะ หน้าที่ที่สำคัญในการป้องกันสถานการณ์ที่สิ้นหวังควรจะเป็นฉันถึงจะถูกแท้ๆนึกไม่ถึงว่าจะถูกน้องสาวเอาเปรียบ อึดอัดใจจริงๆเลย เริ่มการแข่งขันได้ แดกนี่ซะ ก็สวยสิ กรงเล็บมังกรสายฟ้า ลองทดสอบพลังของนายก่อนว่าเป็นยังไงกันน่า อะไรกันนึกไม่ถึงว่ากรงเล็บมังกรสายฟ้าของฉันจะถูกกลืนกินในชั่วพริบตาโอ้ นึกไม่ถึงว่าเวทนี้จะน่ากลัวขนาดนี้ ของที่เป็นไม้ตายก้นหีบก็คงเอาออกมาหมดเลยจริงๆนะสิ นี่มันปืนใหญ่สปิริตแบบตั้งเวลาจุดชนวน นึกไม่ถึงว่าพวกเขาจะมีของแบบนี้ ลูกระเบิดสามารถล็อกและไล่ตามเป้าหมายได้ ยังสามารถตั้งเวลาระเบิดได้อีก ศิษย์พี่ใหญ่ต้องระวังด้วยนะ คงต้องจับตาตรงหน้านี้อย่างใกล้ชิดหน่อยแล้ว ไม่ตายก็คงบาดเจ็บสาหัส ฉันคงต้องเตรียมการป้องกันแล้วล่ะนะ จะให้ผิดพลาดอีกไม่ได้ ชิหนีไม่พ้นหรอก ฉันล็อกเป้าแกเรียบร้อยแล้ว เพียงแค่แตะโดนก็จะถูกดูดเอาไว้เมื่อถึงเวลานั้น <laughs> เหล่าพี่น้องเอ๋ย ฉันจะต้องแก้แค้นให้พวกนายให้ได้ อ๋อ เจ้านี่โง่หรือเปล่า เขาคิดจะใช้มือเปล่า รับลูกระเบิดเนี่ยนะ เคล็ดลับนิกายถัง ฝ่ามือ900ลวงตา บวกกับ หัดคุมกระเลียน จับมังกร ติดตามจุดชนวน จัดการง่ายๆ อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ เขาเปลี่ยนวิถีของลูกระเบิดได้ยังไง ไม่ได้การ ฉันต้องปรับเวลาระเบิดของลูกระเบิด เปลี่ยนเป็นระเบิดชั่วพริบตา ให้มาแล้วไม่ตอบแทนก็คงจะเสียมารยาท นายให้ลูกระเบิดฉัน2ลูก ฉันคืนให้นาย1ลูก โอ้ เกือบไปแล้ว ผ่านไปแล้วก็อย่าย้อนกลับมาสิ เยี่ยม ตอบสนองได้เยี่ยมจริงๆ ด้วยการทำลายที่เล็กที่สุด ทำให้การโจมตีของคู่ต่อสู้ กลายเป็นไม่มีผล อ๋อ ที่จริงยังสามารถตอบสนองกับ spirit weapon แบบนี้ได้ด้วย เป็นความรู้ใหม่จริงๆ สมกับเป็นพี่ใหญ่เลย เคล็ดลับนิกายถังของรุ่นพี่นำไปใช้ได้ล้ำเลิศมาก ต้องเรียนรู้ให้ดีๆซะแล้วล่ะ เอ๊ะ นั่นมันอะไร spirit weapon งั้นหรอ ชิ ใช้ไม่ได้หรอก ลูกนี้ก็คงต้องระเบิดตรงหน้าแกแล้ว พุ่งเข้ามาซึ่งหน้าอีก ก็รอความตายซะเถอะ เอ๊ะ หมอกพิษ แย่แล้ว ต้องเปิดบาเรียทันที ความรู้สึกชาไปทั่วทั้งร่างนี่ มันอะไรกัน ยังมีเสียงแปลกๆ บนอวกาศอีก ร่างกายขยับไม่ได้ ลูกระเบิดก็ถูกจุดระเบิดแล้ว ถ้าหากระเบิดในระยะนี้แล้วก็ อะทำไมถึงจบกัน มีเจีย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ลูกโลหะ ลูกนั้นมันคืออะไรกันแน่ ยังดีที่กรรมการมาช่วยไว้ได้ทันเวลา ว่าแต่แพ้ได้ยังไงกัน ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อีห่าว ตกลงเรื่องนี้ มันเป็นยังไงกันแน่ อ๋อ อาวุธลับ นั่นเป็นอาวุธลับของพวกเรานิกายถัง ลูกระเบิดฝ่าวิญญาณตามชีวิต หลังจากที่ระเบิดก็จะมีเข็มเหล็กกล้า ขนาดเล็กนับไม่ถ้วน กระจายออกมา แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เข็มเหล็กกล้าเหล่านี้ยังทาพิษที่ร้ายแรงเอาไว้ แล้วที่ปล่อยหมอกพิษก็เพื่ออำพรางการมีอยู่ของเข็มเหล็กกล้า ลูกระเบิดฝ่าวิญญาณตามชีวิต จัดอยู่ใน10อันดับต้นๆของอาวุธลับนิกายถัง มีความสามารถ ทำลายบาเลียทุกประเภทได้ สถาบันเช็คชนะ พี่ใหญ่ นี่เป็นการทำให้ผู้คนรู้ว่าเคล็ดลับนิกายถังยังไม่ตกต่ำ สถาบันเช็คเยี่ยมมาก นั่นเป็นเคล็ดลับนิกายถังใช่ไหม สุดยอดจริงๆเลย นิกายถังกำลังจะฟื้นตัวอีกครั้ง ศิษย์พี่ใหญ่หล่อจังเลย ศิษย์พี่ใหญ่เยี่ยมที่สุดเลย นายเนี่ยเป็นแฟนคลับอันดับหนึ่งของศิษย์พี่ใหญ่จริงๆเลยสินะ เอ๋พิษ ท่านวางใจได้ ไม่ได้เป็นพิษที่ร้ายแรงถึงชีวิต หลังจากจบการแข่งขัน ผมจะมาถอนพิษให้เขาเอง แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ จริงไหมครับ บัดซบ นึกไม่ถึงว่าเปยเปยจะใช้วิธีการแบบนี้ เอาแต่เตรียมการป้องกัน มังกรฟ้าทรราชอัศนีบาท กับการเปลี่ยนแปลงของมังกรทองศักดิ์สิทธิ์ นึกไม่ถึงว่าสุดท้ายจะแพ้อย่างไม่ชัดเจนให้กับเคล็ดลับนิกายถัง แพ้3ครั้งติดต่อกันแล้ว อีกทั้งสมาชิก ทีมที่จะสามารถลงสนามได้ หลังจากนี้ ยิ่งดูยิ่งน้อยลง สถานการณ์ตอนนี้แย่มากเลยจริงๆ ขอโทษนะเสี่ยวหมง ที่ต้องให้เธอลงสนามโดยแบกรับแรงกดดันที่หนักหน่วงอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ส่งมาให้หนูเถอะ รอบต่อไป ทีมสุริยันจันทราหมงฮ่งเฉินลงสนามหมงฮ่งเฉิน นี้ก็เป็นไพ่ตายของทีมสุริยันจันทรา จนถึงตอนนี้ความสามารถของหล่อนยังเป็นปริศนา ทำไมในใจของฉัน ถึงรู้สึกบางอย่างที่ไม่สบายใจเลยนะ และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ